ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมจะประกาศผลนะผู้ชมแจกบัตร Garena 20 บาทผู้ชมก็ทุกวันเสาร์แล้วผู้ชมครับก็เป็นคลิปเมื่อเช้าผู้ชมคลิปนี้เลยผู้ชมครับนี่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 คลิปนี้ผู้ชมที่ผมบอกไว้ว่านี่แจกเพชรเมนยูดีไว้ผู้ชมก็ใครที่สุ่มตลาดมืดแล้วได้ราคาถูกนี่ได้บัตร Garena ไปจัดเลยผู้ชมครับคือจัดอะไรก็จัดไปเลยผู้ชมครับได้ของดีอะไรก็จัดไปเลยผู้ชมเพราะฉะนั้นมาเรามาเริ่มกันดีกว่าผู้ชมครับเที่ยวนี้มีคนเมนน้อยมากผู้ชมเหมือนคนไม่ค่อยร่วมกิจกรรมแล้วเดี๋ยวนี้หรือผมแจกไม่จริงเนี่ยแต่ผมก็แจกทุกวันเสาร์เลยผู้ชม ก็มาดูผู้ชมคนแรกอ้าวแล้วผู้ชมครับนี่ครับ J.X2 ผู้ชมครับคนนี้ก็มาเม้นบ่อยผู้ชมร่วมกิจกรรมบ่อยผู้ชมครับโอเคครับได้ไปเลยผู้ชมเป็นคนแรกของค่ำคืนนี้ผู้ชมที่ได้ผู้ชมครับก็ นี่ แจกบัตร Garena 5ใบผู้ชมครับมูลค่า20 บาทผู้ชมแล้วเดี๋ยวมีมาประกาศ ข่าว ท้ายคลิปด้วยผู้ชมไม่ประกาศข่าวประกาศเรื่องดีๆผู้ชมเกี่ยวกับเกม PB ผู้ชมสำหรับใครที่ เป็นคนที่แบบว่า แบบอยู่มาตั้งแต่ยุคเกม PB ผู้ชมแบบว่าอยู่ยุคแบบว่าเล่นเกม PB มาอย่างเงี้ยก็มีข่าวดีจะมาบอกผู้ชมครับ ซื้อบัตร Garena ก่อนโอเคครับผู้ชมขอซื้อบัตร Garena ผมลืมซื้อ เมื่อกี้มัวแต่นี่ผู้ชมครับดูนู่นดูนี่เพลินเลยผู้ชม ลืมซื้อบัตร Garena ผู้ชมแป๊บนึงกดผิดกล่อง โอเคแล้วก็ กดตรงนี้ วันนี้วันที่18วันที่18ตอน 1 ทุ่ม 26 ตรงนี้มันไม่ค่อยเรียงคุณผู้ชมเราต้องทำใจนิดนึง <laughs> นะครับโอเคบัตร Garena อยู่นี่คุณผู้ชม คัดลอกแล้วก็ วางเลยคุณผู้ชมครับนี่ โอเคเติมให้เรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับคนนี้คุณผู้ชมเราก็ได้ไปเลยคุณผู้ชมบัตร Garena มูลค่า20 บาทคุณผู้ชมก็คือ68 diamond คุณผู้ชมโอเคไปดูคนต่อไปดีกว่าว่าใครจะเป็นคนได้คุณผู้ชมครับได้ง่ายๆคุณผู้ชมเพียงแค่กดติดตามไว้คุณผู้ชมแล้วก็มาเม้นอยู่ดีนะครับกดไลค์คลิปผมแล้วก็เมนอยู่ดีคุณผู้ชมทุกวันเสาร์จะมีแจกบัตร Garena ตลอดคุณผู้ชมครับแล้วก็วันอื่นก็จะมีบ้างคุณผู้ชมครับลองดูแล้วกันว่าคลิปไหนจะมีแจกคุณผู้ชม โอเคคนต่อไปนี่ครับคนนี้ก็มาเม้นบ่อยเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็รับไปเลยคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมครับได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ทำการเติมให้เลยคุณผู้ชมครับนี่ คัดลอก เรียบร้อยคุณผู้ชมครับคนนี้ก็ได้เป็นบัตร Garena มูลค่า20 บาทคุณผู้ชม68 เพชรเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวไปดูคนถัดไปคุณผู้ชมวันนี้ขอไปเร็วนิดนึงคุณผู้ชมครับเพราะว่า ดึกแล้วเดี๋ยวพี่จะไปนั่งปั๊มต่อคุณผู้ชมพี่ยังปั๊มสายฟรีไม่เสร็จคุณผู้ชมครับจะไปปั๊มเอาของฟรีก่อนคุณผู้ชม คนนี้3500น่าจะเป็นชื่อแบบตั้งขึ้นมาเล่นเล่นคุณผู้ชมครับแต่ว่าน้องเป็นคนที่ได้คุณผู้ชมแต่พี่ชอบโลโก้มากมันเป็นรูปเลข3คุณผู้ชมครับคือแบบมันดูแบบเฮ้ย แจ่มดีอะไรอย่างงี้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับก็นี่บัตร Garena มูลค่า20 บาทเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นคนที่3ที่ได้คุณผู้ชมเฮ้ยแล้วน้องเขา เลข3ด้วยนี่ เป็นคนที่3ด้วยคุณผู้ชมที่ได้นี่ เอาดิเฮ้ยนี่เป็นเลข3ท่านผู้ชมแล้วเขาก็คือคนที่3วิธีคนที่3ที่ได้รางวัลท่านผู้ชมครับ สงสัยดวงเขาจะถูกกับเลข3นะ ต่อไป คนนี้ท่านผู้ชมไม่เคยได้เลยโอเคครับน้องเที่ยวนี้น้องได้ท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ต้องเสียใจท่านผู้ชมเที่ยวนี้ได้แล้วท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวออกก่อน โอเคครับท่านผู้ชมครับคนนี้ไม่เคยได้เลยท่านผู้ชมเที่ยวนี้ได้แล้วท่านผู้ชมเป็นคนที่4นะครับท่านผู้ชม ก็รับไปเลยท่านผู้ชมเป็นบัตรไกหน้ามูลค่า20 บาทเหมือนกันท่านผู้ชมครับนี่ โอเคเป็น68 diamond ท่านผู้ชมครับก็ถ้าเกิดร้านค้าความมืดน้องได้ของถูกน้องก็จัดไปเลยท่านผู้ชมหรือถ้าเกิดน้องเจอกิจกรรมหมุน8ทีท่านผู้ชมครับน้องลองสุ่ม9เพชรดูก็ได้เผื่อน้องจะโชคดีท่านผู้ชมแล้วได้ชุดแรหรือว่าได้ของดีท่านผู้ชมครับก็ ลองดูแล้วกันไปดูคนสุดท้ายดีกว่าท่านผู้ชมว่าคนสุดท้ายจะเป็นใครนะท่านผู้ชม คนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ปึ๊บ นี่อะไรเอ่ย อยากได้ครับพี่ น้องไม่เม้น UID พี่อะครับน้อง น้องไม่มี UID อะแล้วพี่จะเติมให้ยังไงครับน้องน้องเม้นแค่ว่าอยากได้อย่างเดียวครับน้องอย่าลืมเม้น UID ด้วยนะครับใครจะเม้นอะไรก็แล้วแต่ต้องเม้น UID พี่ด้วยนะไม่งั้นพี่แจกไม่ได้นะครับมันไม่มี UID ให้ใส่มันมีแค่คำว่าอยากได้อย่างเดียวคุณผู้ชมโอเคนะครับไปดูคนต่อไป เสือมันร้ายคุณผู้ชมครับก็ ขาเก่าเจ้าประจำชมครับคนนี้ก็เม้นบ่อยคุณผู้ชมแล้วก็ได้บ่อยคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ บอกเลยคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดมาเม้นคลิปพี่บ่อยมีโอกาสได้สูงคุณผู้ชมครับ เราก็ไปดูใบที่5คุณผู้ชมแต่น้องคนเมื่อกี้น่าเสียดายคุณผู้ชมครับคือเขาเม้นเหมือนเขาจะมาเม้นบ่อยเหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ว่า เขาลืมเม้น UID ไว้คุณผู้ชมครับก็เลยไม่ได้คุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมก็ แจกเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครบแล้วคุณผู้ชมครับ5รางวัลคุณผู้ชมครับเพราะว่างบมีแค่นั้นคุณผู้ชมหมดแล้ว งบผมหมดแล้วคุณผู้ชมครับก็คือผมจะบอกก็คือเรื่องเกี่ยวกับเกม PB ก็คือตอนนี้เกม PB เริ่มมีการแบบว่าเปลี่ยนรหัสเก่าคุณผู้ชมสำหรับใครที่ลืมย้ายค่ายคุณผู้ชมสามารถที่จะย้าย กลับมาได้แล้วสำหรับใครที่เคยเล่นเกม PB มีรหัสของค่ายไกน่าอยู่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ค่ายใหม่แล้วเขาเปิดให้เราสามารถที่จะย้ายค่ายจากค่ายไกน่าคุณผู้ชมครับมายังค่ายใหม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับผมเคยแชร์เข้ามาอยู่ในหน้าเฟซผมคุณผู้ชมครับก็เป็นขั้นตอนในการย้ายเนี่ยต้องไปดูเอาคุณผู้ชมว่าเป็นไงสำหรับใครที่เล่นเกม PB มีรหัสเกม PB แล้วยังไม่ทันย้ายค่ายคุณผู้ชมสามารถที่จะย้ายได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง นะว่าผมแชร์อยู่นะนี่ครับคุณผู้ชม ก็เป็นหน้าโพสต์จาก เกม PB คุณผู้ชมก็เข้าไปที่ Point Blank Thailand คุณผู้ชมก็คือเพจ Point Blank Thailand เองสามารถย้ายเปิดย้ายคุณผู้ชมเปิดให้ย้ายโอนกับ ID คุณผู้ชมครับที่เคยเล่นใน PB ในแบบว่าไกน่าคุณผู้ชมครับย้ายมายังค่ายใหม่เพื่อเอารหัสเก่าที่เราแบบ สุดรักที่เล่นมานานคุณผู้ชมครับมาเล่นต่อได้คุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือขั้นเทพคุณผู้ชมมีรหัสเกม PB ขายคุณผู้ชมนี่ครับพี่เต้ยเขาประกาศอยู่คุณผู้ชม ID เกม PB นะครับมีบาเลตมีปืนหลักมีโค้ดอื่นๆมีจำหน่ายเยอะครับแต่ว่าเว็บยังไม่ทันได้อัปเดตระบบตัวซื้อตัวละครไม่สำเร็จคุณผู้ชม หากท่านใดต้องการติดต่อ ID ติดต่อแชทส่วนตัวพี่เตยได้คุณผู้ชมหรืออภิชาติรระลึกคุณผู้ชมครับแต่ตัวปลอมเยอะมากคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการจะติดต่อหาพี่เต้ยเพื่อซื้อ ID หรือว่าซื้อ ID เกม PB คุณผู้ชมครับก็ ผมจะเอาลิงก์เฟซเข้าไปแปะดีไหม <laughs> ผมกลัวมีใครไปกวนเขาแล้วเขาจะ นี่นะ ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับคือ เอาลิงก์เฟซแกไปแปะดีกว่าผู้ชมครับเดี๋ยวไปเจอตัวปลอมผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เฟซพี่เตอร์ไปแปะให้ผู้ชม คัดลอกโอเค ผมจะเอาลิงก์เฟซพี่เข้าไปแปะให้ผู้ชมถ้ากดลิงก์ใต้เฟซพี่ไปแล้วก็นั่นแหละสามารถที่จะเข้าไปซื้อ ID เกมได้ผู้ชมสำหรับใครที่สนใจ ID เกมแบบว่าพวกเกม PB หรือผู้ชมก็สามารถติดต่อได้หรือรหัสเกม Free Fire ก็มีนะผู้ชมติดต่อที่เฟซส่วนตัวเลยเฟซนี้ผู้ชมอภิชาติโลละลึกนะผู้ชมครับถ้ากลัวตัวปลอมแนะนำให้ดูก่อนว่ามีพี่เป็นเพื่อนไหมแล้วก็ กดลิงก์จากพี่จะเจอตัวจริงนะผู้ชมครับเพราะว่าตัวปลอมแม่งปลอมเหมือนมากจริงๆพี่เจอบ่อยมากตัวปลอมเนี่ยนะครับตามนั้น โอเคไปแล้วผู้ชมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผู้ชมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไปละ